เป็นข้อมูลบางอย่างที่ทำให้ผมไม่เสียใจที่หนึ่งผมได้จงรักภักดีนะครับไม่เสียใจที่สองก็คือไม่เสียใจโดยการที่ผมไม่เคยที่จะไปเห็นใจนะครับไอ้บริษัทขายตรงบริษัทหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้กูยึดในจุดที่สูงที่สุดประกาศตัวชัดเจนไม่มีตรงกลางนะครับผมไม่มีตรงกลางใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ชอบ แล้วมึงก็เป็นขบวนการที่เป็นปฏิปักษ์ นะฮะแล้วก็เซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันเพราะฉะนั้นกูไม่จำเป็นต้องเห็นใจมึงใครจะเห็นใจก็เห็นใจไปเพราะว่าผมชัดเจนผมบอกแล้วนะครับคือไม่เอาสถาบันกูก็ไม่เอามึงอะ
กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด ธุรกิจขายตรงที่มีผู้เสียหายนับไม่ถ้วน ทั้งยังมีเหล่าดาราคนดังเข้ามาเกี่ยวพันจำนวนมาก ทำให้เกิดกระแสพูดถึงอย่างมากและมีการขุดคลิปเก่าต่างๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกบมโนออกมาย้ำจุดยืน กรณีคดีดิไอคอน โดยบอกว่าไม่สงสาร รู้สึกสมน้ำหน้าแต่จะไม่ซ้ำเติม บอสกบไม่สงสารคนที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะบอสซอที่หนุ่มกบมโนได้รับข้อมูลมามากมาย ว่าไม่เอาสถาบัน เอาง่ายๆว่าลูกหลานคณะราษฎรเลยทีเดียว อีกทั้งหนุ่มกบมโนยังได้เล่าว่าตนเองเพิ่งไปเจอคุณปริยนุชปานประดับ ภรรยาคุณตู่นพพลโกมารชุน นักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่ ซึ่งทั้งคู่มีจุดยืนชัดเจนรักชาติเหมือนกันทำให้ได้รู้ว่าคุณปริยนุชเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งเลย พร้อมย้อนมาพูดถึงกรณีคดีดิไอคอนที่หากธุรกิจโปร่งใสจริงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยัดเงิน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตนเองไม่ปกป้องและไม่ซ้ำเติม แต่จะสมน้ำหน้า
ดิไอควายสักนิดนึงนะครับผมนะฮะดิไอควายที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะฮะคือจุดยืนผมชัดเจนนะฮะใครจะสงสารใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มึงนะฮะกูผมไม่สงสาร นะฮะผมไม่ได้สงสารนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าสมน้ำหน้านะฮะแต่ผมจะไม่ซ้ำเติม นะฮะต้องแยกให้ออกนะฮะระหว่างสงสารซ้ำเติมสมน้ำหน้านะฮะเพราะว่าบอสกบไม่สงสารนะฮะคนที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์คนที่จ้องจะทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบอสซอโดยเฉพาะบอสซอเนี่ยนะฮะคือผมได้รับข้อมูลมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับบอสซอนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าไอเนี่ยตัวดี นะฮะไอยุรนวยหัวคันเนี่ยนะครับผมนะฮะที่ ไม่เอาสถาบันนะฮะ นะฮะเอาง่ายๆว่าเป็นลูกหลานคณะราษฎร
ล่าสุดหนุ่มกบมโนออกมาย้ำจุดยืนอีกครั้งโดยบอกว่าไม่เสียใจที่ตนเองจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และไม่เสียใจที่ไม่เคยเห็นใจบริษัทขายตรงที่เป็นประเด็น ไม่เคยเห็นใจบอสทั้งหลาย เพราะนี่คือวิบากกรรมที่ต้องรับ ไม่ใสและเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครจะเห็นใจก็เห็นใจไป ตนเองชัดเจน ประกาศตัวชัดเจนไม่มีตรงกลาง ยึดในสถาบันพระมหากษัตริย์ ตนเองอารุ่มอร่วยให้ไม่ได้จริงๆ เพราะตอนที่พวกคุณด่าลุงตู่ก็ไม่เห็นจะอารุ่มอร่วย บอสคนหนึ่งถึงขั้นแซะสถาบันว่า รูปที่มีทุกบ้านจะมีไว้ทำไม ถ้าถึงจุดที่ไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ไม่แปลกใจ แนะนำให้หันมาจงรักภักดีแบบสุดหัวใจ รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้น
เป็นข้อมูลบางอย่างที่ทำให้ผมไม่เสียใจที่หนึ่งผมได้จงรักภักดีนะครับไม่เสียใจที่สองก็คือไม่เสียใจโดยการที่ผมไม่เคยที่จะไปเห็นใจนะครับไอ้บริษัทขายตรงบริษัทหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับแล้วผมก็ไม่เคยไปเห็นใจไอ้บอสทั้งหลายนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่านี่คือวิบากกรรมที่มึงต้องรับ นะครับมึงจะสร้างธุรกิจมาใหญ่โตแล้วก็มาลงมาล้มเพราะว่ามึงไม่ใสเอง มึงไม่ใสเอง นะครับแล้วมึงก็เป็นขบวนการที่เป็นปฏิปักษ์ นะฮะแล้วก็เซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันเพราะฉะนั้นกูไม่จำเป็นต้องเห็นใจมึงใครจะเห็นใจก็เห็นใจไปเพราะว่าผมชัดเจนผมบอกแล้วนะครับคือไม่เอาสถาบันกูก็ไม่เอามึงอะนะครับกูยึดในจุดที่สูงที่สุดประกาศตัวชัดเจนไม่มีตรงกลางนะครับผมไม่มีตรงกลางใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ชอบนะฮะเพราะนั้นนี่ก็คือแนวทางของผม นะครับให้ผมมาอารุ่มอร่วยผมอารุ่มอร่วยไม่ได้ครับเพราะตอนที่มึงด่าลุงตูด่าลุงกูเนี่ยมึงก็ไม่อารุ่มอร่วยตอนที่มึงด่าสถาบันเนี่ยแซะสถาบันถึงขั้น นะฮะ ถึงขั้นบอสคนหนึ่ง นะครับบอกว่าจะมีไว้ทำไมรูปที่มีทุกบ้านจะมีไว้ทำไมนะครับ มึงพูดอย่างนี้มึงก็นั่นแหละสมน้ำหน้ามึงนะครับ นั่นแหละนะฮะ ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มึงไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าแผ่นดินไทยก็ต้องสูงขึ้น นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน้ำท่วมต่างๆที่เกิดขึ้นต่างๆที่ดินทับถมลงมาสร้างแผ่นดินใหม่ที่สูงขึ้นก็นั่นแหละครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ การ reset แผ่นดินการเคลียร์คนการเคลียร์เฮียออกจากระบบนี่คือระบบที่ถูกวางเอาไว้เพื่อให้เฮียมันใช้ชีวิตอยู่ลำบากกูก็ไม่แปลกใจทำไมมึงถึงโดนกดทับ ก็มึงเฮียไง นะครับมึงเฮียไง มึงลองเปลี่ยนมาดิ จงรักภักดีแบบสุดหัวใจดิ แล้วกูมั่นใจเต็มร้อยเลยว่าชีวิตมึงจะดีขึ้น ชีวิตมึงจะดีขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำมาทุกวันนี้นะครับทำให้ผมได้เจอใครหลายๆคนเยอะแยะมากมายที่เป็นคนที่มีคุณภาพอย่างพี่นุชเองนะครับอย่างรู้จักกับอาตู่นพพลเองอย่าง แม้กระทั่ง ท่านพีรพันธ์แม้กระทั่ง ลุงตู่แม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ทุกๆคนที่ผมไม่มีโอกาสที่จะไปใกล้ชิดกับคนเหล่านี้ได้แต่ว่าทำให้เรามีโอกาสตรงนี้ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อให้คนได้เข้าใจได้รู้ นะครับมึงไม่ต้องมาบอกว่าท่านอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่มึงต้องถามตัวเองให้ได้ว่าท่าน ไปทำให้มึงเดือดร้อน ในชีวิตด้านไหน ท่าน ไปทำอะไรที่มันหนักขนคิ้วมึงหรือเปล่า นะครับมึงต้องถามตัวเองให้ได้
ทั้งนี้หนุ่มกบมโนยังบอกอีกว่าถ้าไม่มีสถาบัน ประเทศไทยแย่ไปนานแล้ว เพราะคนที่ทำให้พังก็นักการเมืองนั่นแหละ พร้อมพูดถึงข้อพิพาทเกาะกูดที่เป็นของไทย ไม่จำเป็นต้องแบ่งประเทศเพื่อนบ้าน
นะฮะสิ่งที่ท่านทำนอกจากจะไม่ได้ มา เขาเรียกว่ามาสร้างภาระให้มึงแล้วเนี่ยยังช่วย ถ้าไม่มีสถาบันประเทศไทยชิบหายไปนานแล้วครับผมพูดได้เลยเต็มปาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตปี 40 นะครับวิกฤตต้มยำกุ้ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ได้สถาบันเนี่ยชิบหายไปนานแล้วครับถ้ามีเพราะว่าคนที่ทำให้ชิบหายก็นักการเมืองเนี่ยแหละครับ มึงโกงมึงหาผลประโยชน์มึงหลอกประชาชน นะครับ อ้างประชาชนบนผลประโยชน์ของตัวเองโดยการที่แดกชิ้นเนื้อแล้วคายเศษกระดูกให้ประชาชนแล้วประชาชนก็นั่งมานั่งปกป้องพวกมึงว่า ท่านดีนะถึงท่านจะโกงแต่ท่านก็แบ่งปัน มึงก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่รับของโจร นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มึงกลับมามึงก็ต้องกลับมาโดยการที่มึงต้องรับใช้กรรม นั่นแหละมึงดิ้นไปไหนไม่ได้ครับ มึงจะนิรโทษกรรมเหรอมึงนิรโทษกรรมไม่ได้หรอกครับ มึงถึงต้องโหวตคว่ำร่างไงครับเพราะถ้ามึงไม่คว่ำร่างระบบก็เอามึงตายเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเล่นละครทะเลาะกันในสภาบ้างนะฮะชี้หน้าสภาบ้างอย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้ถ้าอยากเป็นให้ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย ธรรมดาครับละครฉากใหญ่ครับกับเขมรก็ต้องเล่นครับละครครับแต่กูไม่ยอม นะครับเกาะกูดเมื่อเป็นของประเทศไทยทรัพยากรก็เป็นของไทยครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปแบ่งครับแบ่งทำส้นตีนอะไรครับ นะฮะและไอ้อย่างหนึ่งก็บอกไว้แล้วนะครับว่ากองทัพไม่ยอม นะครับมึงจะเข้ามาแบ่งกูก็ยิงมึงแค่นั้นแหละ นะฮะมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าไอ้ด้อมแดงด้อมส้มกูไม่เห็นมึงออกจะมาปกป้องเกาะกูดหาเลยนะฮะโอ้โหมึงเนี่ยปกป้องกันเลยไอ้คนที่ด่า พระมหากษัตริย์นะฮะหมิ่นประมาทนะครับโทษ112ปกป้องกันชิบหายจะนิรโทษเป็นวาระแห่งชาติ แต่เรื่องเกาะกูดกูไม่เห็นแม่งใครออกมาสักตัวเลยหมาส้มหมาแดงไม่เห็นมีใครพูดเลยนะครับพ่อแมวพูดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนโอ้โห นะเห็นดงเห็นด้วยขอโทษนะครับถ้าลุงตู่พูดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกูก็ด่าลุงตู่ครับ ถ้าลุงตู่พูดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกูก็ด่าลุงตู่ครับ นะฮะ เพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลมันไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมืองครับอันนี้มันคือแผ่นดินประเทศชาติครับ นะฮะมันคือแผ่นดินของประเทศชาติ คนไทยทุกคนมันมีจิตสำนึกที่ต้องปกป้องแผ่นดินอาณาเขตบ้านมึงถามว่ากูปลูกต้นมะม่วงอ่ะลามไปบ้านมึงอ่ะกิ่งก้านสาขาเลยไปบ้านมึงอ่ะมึงยังมาด่ากูเลย ไอ้ห่า แค่กูล้ำไปมะม่วงไอ้ห่าแล้วเก็บมะม่วงกูแดกก็นะเก็บมะม่วงกูแดกทุกวันแต่มาด่ากูกิ่งเกิงนู่นนี่นั่นโอ้โหมามึงยังด่ากูเลยแหมไอ้ที่ก่อกูเงียบกริบ นะฮะ ปากดีเงียบกันไปหมดนะครับผมนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่มันจะบ่งชี้สันดานคนสุดท้ายแล้วมึงก็เอาพรรคการเมืองเป็นตัวตั้งกบมโนพูดชัดเจนว่าไม่ได้เอาพรรคการเมืองเป็นตัวตั้ง นะครับลุงตู่ทำอะไรไม่ดีเนี่ยมึงเอาหลักฐานมา มึงเอาหลักฐานมาเลยมึงไม่ต้องมาโยงเรื่องอุ้ยไอ้ข้าราชการทุจริตเกิดตั้งแต่ปีสมัย63นู่นนี่นั่นไอ้ควายข้าราชการทุจริตเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคที่กูยังไม่เกิดแล้วมันทุจริตกันมาตลอด ทุจริตมาตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้ว นะครับมันมีมาตลอดแหละ นะฮะ แหมดิไอคอนผูกพันทั้งส้มทั้งแดง นะครับไม่เห็นมีใครออกมากระเตื้องส้มก็เงียบแดงก็เงียบนะฮะ เนี่ยแหละ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ